เนี่ย
ตัดออกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ สวยไหมเนี่ย
วิม บรอกโคลีอะไรเป็นแบบนี้
Hoe noemt dat?
Hoe noem
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
วันนี้เราจะทำอะไรกันดีพี่น้องจ๋า วันนี้
ดู ดู ดูนะคะ
วันนี้คุณพี่ทิพย์จะพามาทำอะไรคุณพี่จ๋า
มาเก็บมะระขี้นกนะคะ
เก็บมะระขี้นกนะคะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมคะ เนี่ย
งามค่ะ
เบิ่ง เอาเก็บเบิ่งพี่น้องจ๋า มันคือหลายแท้ บักถั่วทั้งพุ้นก็มีอยู่เด้อพี่น้อง พอได้เก็บอยู่เด้อ
พอได้อยู่ค่ะ พอได้
เนี่ย เห็นบ่ เก็บ เอาไปทำอะไรกินคะคุณพี่ขา มะระขี้นกเนี่ย
เอาไปกินกับน้ำพริก
ป่นกับแจ่วเนาะ
ค่ะ กับน้ำพริก กับป่นกับแจ่วเด้อค่ะเด้อ
วันนี้เราจะมาเก็บผักรวมมิตร รวมมิตรกันเนาะ อย่างละหน่อยเนาะ อย่างละหน่วยสองหน่วยพอแล้วคุณพี่ขา ไป แล้วตอนนี้เราก็ไปเก็บถั่วกันอีกจักหน่อย เก็บ
เอาโหระพาบ่จ้ะ
เอา
เอากะเพรา
เอากะเพรา
โหระพาด้วย
เอาโหระพานิดหน่อยคุณพี่ขา เก็บโหระพานิดเดียวนะคะ
โอ๊ย เอาไปทำในหน่อยๆ
มันนั่น โอ้ย มันบ่ทันเหมิดอยู่คุณพี่ขา ข่อย
เอาตรงนี้บ่น้องจ๋า
เอาบ่อนใดดี เอาฝั่งนู้นก็ได้ ไป
ได้ดอก
ไป เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวข่อยจะถือคุให้เจ้าเก็บถั่วจักหน่อยสองหน่วยเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียใจ เก็บเอาจักหน่อย
เก็บถั่ว
พี่น้อง ข่อยก็สิเก็บถั่ว
ยาว ยาวอีหลีเด้อค่ะเด้อ
เห็นบ่ นี่พี่น้อง ข่อยเก็บได้แล้ว มาเก็บพุ้นนะ ข้างล่างมีเยอะแยะเลยนะ แต่มันลงไปไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวออกไปทางข้างนอก
นี่พี่น้อง
มีแต่ เก็บจักหน่อย หน่วยงามๆ มันสิออกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะเนี่ย
เห็นว่ามันเป็นดอก จ้ะ เป็น
มันมี ยังมีดอก
มันมีดอก มันมีช่อของมันออกมา
นี่ไง มันก็ยังกำลังออกนี่ไง
เนี่ยพี่น้องจ๋าพี่นะ
มันไม่ได้หมดไปทีเดียวนะคะ
ตรงที่มัน
เยอะอยู่ อากาศยังดีอยู่นะคะ
ตรงที่มันอะไรนะ ตรงที่มันแข็งแห้งแล้วก็ยังมีนะ
ค่ะ
ตรงที่มันอันนั้นก็มีอยู่ เนี่ยเก็บ วันนี้จะพามาเก็บแบบอะไรนะ รวมมิตร
รวมมิตร
อย่างละนิดอย่างละหน่อย พี่น้องจ๋า คุณพี่เรา โอ้ สุดยอดเนาะ สะออนบักเขือเนาะ คักแน่ พระพุทธเจ้า เจ้าช่วยกล้วยทอด ข่อยเอาไปกินไม่ทัน ข่อยก็ต้มใส่ช่องฟรีซเลยนี่ บักถั่วนี่น่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใส่ช่องฟรีซไว้เลยตัวข่อย
อ๋อ ใส่ช่องฟรีซ หรือว่าเฮาหั่นใส่เลยก็ได้
บ่
อันนี้นี่ เอาไปตำนี่นี่ คุณน้องเอาบ่ หน่วยใหญ่ๆนี่
เอามา เอามา พอละมั้ง พอแล้วล่ะคุณพี่ พอแล้ว เอ้า
เอาสิพอ
พอแล้ว ไป เราไปดูมะเขือเปราะอีกสักสามสี่หน่วยไป
เออ
พอแล้วคุณพี่
นี่ก็ได้
แฮงแต่เก็บแฮงแต่ม่วน เอาพอ
อันนี้เนาะ เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งนี่ล่ะ โอ้ย
มันให้เก็บแฮงหลาย
จ้า มันกระสอน
โอเค ไป เราไปดู
เอามะเขือเปราะ
มะเขือเปราะกันไป ตรงสูงๆนั่นแหละ ตรงที่ได้สอยน่ะ เดี๋ยวตามคุณพี่ไปดูอะไรนะคะ
ดูถั่วนะคะ
ดูถั่วนะคะ คุณพี่ครับ เห็นบ่
ยาว
โอ้ย คักแน่สะออน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะตามคุณพี่ไปดูมะเขือนะคะ มะเขือที่แบบว่าเราได้อะไรนะ ได้โหนมะเขือ ได้โหนมะเขือตัดนะคะ ข่อยกับบุกป่าฝ่าดงไป คุณพี่ขานี่ไป เราเข้าไปกันเลย
ค่ะ อ่ะ โหระพากะเพรา โหระพากะเพรา กะเพรา พี่นะ กะเพรา
กะเพรา กะเพรา กะเพรา โหระพากะเพรา โหระพา อ่ะ ตัดมะเขือกันจ้ะ
มะเขือนะคะ โอ้โห สูงนะคะ เบิ่ง
พี่นะ
สูงกว่าพี่ทิพย์อีก
สูงกว่า สูงกว่า ได้ยื่นมือพุ่นน่ะ ทั้งพุ่นทั้งตรงกลางๆ พุ่นน่ะ จ้ะ พี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ หน่วยพุ่นน่ะ
งามค่ะ
แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ก็ที่พาเก็บไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ก็พาบักถั่วยาวค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ เห็นไหมคะ บ่ต้องเบิ่งดอก มัน
มะเขือยาว
มันยาวคักยาวแน่พี่น้องจ๋า พี่นะ
มึงเนี่ยแหละ โอ้ย
โอ้ย งามพี่นะ พี่น้องเจ้าเบิ่ง มันยังบ่ทันหมด อันนี้แค่เดือนสิงหาเองเนาะ
ค่ะ
มันจะหมดตอนเดือนไหนคะคุณพี่ขา
หนาวนู่นเลยค่ะ
หนาว
ถ้ายัง
กันยา ไม่หนาว ตุลาเนาะ
ก็โนเวมเบอร์ก็ยังมีอยู่นะ
ก็เพื่อนๆก็เข้ามาได้เลย
ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
เข้ามาได้เลยจ้าจ้าเด้อ ไผอยากมาอันย่างเล่นในสวน
ค่ะ
มาเก็บเองก็เก็บเลย
มากินนำมาก็ได้ค่ะ <laughs> มานั่งกินอยู่ในสวน
มาอยู่แต่ป่าบะเขือเนี่ย ได้กินข้าวกินน้ำบ้างหรือเปล่าคุณพี่ขา
โอ้ย ได้กินค่ะ
ได้กินเนาะ หาเวลาพักผ่อนหลายๆเด้อ
ต้อง
รักษาตัวเอง
ย่านเจ้าของไอ้
เนี่ยใช่ไหม มันเยอะเนาะ
บ่ได้เด้ เฮาต้อง
มันบ่มีคนเฮ็ดได้บัดนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องดูแลตัวเองเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆเนาะ
ค่ะ
นี่ พี่น้องอยากจะเบิ่ง มันหลาย เพิ่นบักพริกก็เพราะบักพริกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยสิได้เฮ็ดคลิปเฉพาะเก็บบักพริกให้พวกหมู่เจ้าเบิ่งเท่านั้นล่ะ พี่น้องบ่ได้ดอก โอเค โอเค คุณพี่พอแล้วค่ะ คุณพี่ขา
โอ้ย
พอแล้วค่ะ คุณพี่ค่ะ <laughs> พอแล้วค่ะ คุณพี่ค่ะ เอา ไป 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 พอแล้ว มันหลายแล้ว ไป ไป เฮา พี่นะ เต็มคุเลยพี่น้อง ไป ไป เฮา บัดทีนี้
โอ้ย สอนหลายพี่น้องเลย
เดี๋ยวนางงามถ่าเก็บ
โหระพาก็แปะโหระพา
เก็บบักถั่วอยู่ เก็บอิหยังก็ผักสลัดนางอยู่
จ้ะ
คุณน่ะพี่น้อง
เอา บ่อืด นี่เราก็ไม่เอามะระใหญ่เนาะ
คุณพี่ว่าจะได้ก็มีนักข่าวของนักข่าวท้องถิ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็น
เป็น
คล้ายๆกับว่าเป็นของเขมร ของเขมร
เขมรเต
ของไอ้
ของเมือง
ตัวจังหวัดค่ะ ของจังหวัดนะคะ
ก็จะมาทำข่าวใช่ไหม
จะมา
จะมาทำข่าวไร่ผักไทยใช่ไหมฮะ
ไร่ผักไทย
พี่น้องเจ้าเบิ่งอันดงอะไรนะ ดง
กะเพรา
โอ้ย บอกผิด บอกถึง ดงมะระ
อันนี้เป็นมะระ
พี่น้องจ๋า โอ้ my gosh พี่น้องเบิ่งแหม หน่วยใหญ่คักแน่ๆ เอา คุณพี่ก็สิเก็บ บอกไปนำ คุณพี่ขา บอกไปนำ
จ้า แล้วก็เพิ่นสิมาโปรโมทให้เฮาค่ะ เพราะว่าเพิ่นสนับสนุนการเกษตร การเกษตรที่ว่าเฮาเฮ็ดเกษตรแล้วก็ขายอยู่บ้านเองค่ะ
ใช่ไหม มันก็ทำให้เราแบบว่าดีนะ
ค่ะ เพิ่นก็เลยสนับสนุน เพิ่นก็เลยอยากมาสนับสนุน อยากมานี่ ในจังหวัดอันต์เวิร์ปนี่
อันต์เวิร์ปนะคะ
เพิ่นร่วมกันเป็นกลุ่ม มีสามคนหนึ่งที่ว่าเฮ็ดสามสวนจ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะ แต่สวนพี่ทิพย์เป็นพิเศษ เพราะว่ามี
มีผักไทย ใช่ไหมฮะ
มีสเปเชียลค่ะ
ก็น่าสนใจ เอาไปคุณพี่ขา
ค่ะ
มันเป็นอุโมงค์นะคะ พี่นะ พี่น้อง
อุโมงค์ค่ะ อุโมงค์
ไป ปู๊ด
ดูนะคะ
ดูนะคะ พี่นะ มันร่วงลงกะหลาย
มันลงทางนี้เพราะว่าตอนนี้มันเฒ่าแน่แล้ว
ใช่ ตอนเรามามันยังไม่ขนาดนี้เลยนะฮะ
แต่ก่อนนี้มันอยู่นี่นะคะ ตอนนี้มัน
ตอนนี้มันลงมาเยอะมากแล้ว คุณพี่ขา
เนี่ย เอา เยอะแยะเลย
ตัดเลยค่ะ จะเอาลูกไหนดี
เอาลูกไหน
เอาไปเฮ็ดหยังให้นางงามกินเนาะ บัดนี้เนาะ
เอาไปต้มค่ะ หนักใจ นี่ละของแซ่บเลยค่ะเด้อ
โอเค โอเค ตัดได้เยอะแล้วค่ะคุณพี่ขา อ่ะ พอแล้วล่ะค่ะ ไป ไป เราพอกันแล้ว ไม่เอา พอแล้ว
โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเราไป
เราไปฝั่งนู้น ฝั่งผักฝรั่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ย่างมา
โอ้ย สะออนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ล่ะ
เห็นบ่
<laughs> นึกว่าแม่นหมดแล้วก็บ่หมดจักเทื่อ มึงนี่ล่ะ โอนโตนเอ็นเตนอยู่
ใช่ไหมพี่นะ
เอ้ย สะออนแฮงค่ะ เอาอาเยิน
อันพญายเราเก็บบักเอาเยินแล้วเนาะ
จ้า แล้วเก็บไปตากพุ่น วันนี้เห็นว่าวิดลบแล้วขึ้นแล้ว
เก็บไปตาก อ๋อ นี่คือวิดลบที่แกอันนั้นไว้ ไป
จ้า
ไป เราไปกัน เราไปดูตรงไหน ไป ย่างไปทางพุ่นคุณพี่คะ
ย่างไปพุ่นเนาะ
ไป
อันเมื่อนั้นพี่ที่ไปเฮ็ดคลิปอยู่หั่นล่ะ
อันนี้คือผักที่เราพามาดูตอนแรกก็คือมันเป็นผักที่เป็นผสมระหว่างผักไทยกับผัก
ญี่ปุ่น
ผักไทยกับผักญี่ปุ่น อันนี้ผักญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ที่เรียกว่าบัวหิมะใช่ไหมที่พามาดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่บัว
นี่น่ะ เอามานี่ได้ให้นางงามถือ
บ่รู้ว่ามันอันนี้ไป มันบ่หนักเลยล่ะ
เพราะว่าเห็นบ่พี่น้อง นี่ฝั่งพี้ก็เป็นบักถั่ว บักถั่วฝรั่งพี่น้องจ๋า
จ้า
นี่
ถั่วฝรั่ง
เดี๋ยวสิเก็บให้นางงามกินเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ จ้า มันจะลูกจะป่งๆเลย มันสิเป็นเม็ดเหรอ ข่อยว่านี่นะ มันแก่เหรอ
อ้วนจ้ะ
มันแก่เหรอพี่น้อง
อันนี้จนว่าได้ปล่อยทิ้ง
เห็นบ่
มันหลายคักหลาย ถั่วด้วงนี่ก็จักสิเป็นหรือบ่เป็น
ถั่วด้วงมันยังไม่ขึ้นหรอกมั้ง
ยังไม่ขึ้นหรอกเนาะ มันยังไม่มีติ่งอะไรเลยเนี่ย หรือว่ามัน
มันอาจจะผิดดินหรือเปล่า
เออ มันไม่รู้มันเป็นยังไง
แล้วก็
เนาะ
ปีแรกมันอาจจะยังไม่เห็นผลนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ถั่วด้วงพี่น้องไป พี่น้อง ข่อยละออนซอนหน่วยบักอัน หน่วยบักออนเนียนนี่แหม
<laughs>
บักอะไรนะ
อันนี้แล้วค่ะ อายุ
นี่
อันนี้
แล้วพ่อใหญ่แล้วปลูกถิ่มไว้เนาะ ไปย่างคุณพี่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มึงเนี่ย โอ้ย ใหญ่คัก
เก็บขึ้นมาให้ข่อยเบิ่งแหน่นะจักหน่วย
ทุกปีเด้
เอามาอัน อ่ะ พี่นะ เก็บง่ายๆจังซี่เอง เก็บไปให้ลาว เก็บไปให้พ่อใหญ่พ่อ เอาเก็บพี่นะ จ้ะ พี่น้อง
มัน
เก็บให้เบิ่ง เขาเก็บจังซี่แม่นบ่ เขาไปตากแม่นบ่
จ้ะ เก็บจังซี่ล่ะค่ะ แล้วเราก็เอาไปตาก เอาไปตากแดดให้ทางซั่นมันสินี่เด้ค่ะ
มันสิเน่าแม่นบ่
ค่ะ ต้องเอาไปตากแดด
เอาไปตากแดด
นะ
อันนี้ก็คือวิทโลฟ ค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกับผักกาด
เห็นไหม ตอนนั้นน่ะงาม
อันนี้วิทโลฟบ่
หยา
อุ้ย
วิทโลฟ
นี่ แล้วก็ อันนี้ก็
มันโตแล้ว
อันนี้ก็วิทโลฟบ่
จ้า
หนาหนาบ่คือจะไปฝังมันบ่
จ้า
ป้ามันขึ้นใหญ่ดีแท้ วิม you see before นางงามเคยบ่ได้อยู่ไร่สิรู้เรื่องนี้เขาบ่เนี่ย
ไอ้นั่นฝรั่งอะ
หัว
แมงจีนูนฝรั่ง
มันฝรั่ง อุ้ย นี่มีแมงจีนูนฝรั่งด้วย
นี่เต็มไปหมด
นี่เห็นไหมพี่น้องจ๋า
เยอะมาก
อันนี้มันมากินใบใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้แหละ ปาตัดเกฝนเขาเรียกกันนะ
มันคืออะไร
เต็มไปหมดเลย
ปาตัดเกเฟิน
ไอ้มัน
มันเป็นมันฝรั่ง
แมลงที่เขาบ่ได้ต้องการหรอกเนี่ย เพราะมันกินมักไรแบบเสียมากที่สุดเลยนี่
ปาตัดเกเฟินก็คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตัวนี้แหละ ถ้าไป อันนี้มะเขือนะ โอ้โห ลงเนี่ย ลงมะเขือนะหมดเลย
ดีแต่มันบ่ลงมะเขือเจ้าเนาะ
จ้า มันบ่ลงอันนี้ เพิ่นมาหล่อมันไว้ก่อน
โอเค โอเค งามได้แล้วไป
อันเฮ็ดหลายคักหลาย บ่ทัน
พี่นะ พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่ปู คุณปู่เก็บไว้
เก็บไว้อันนั้นนั่นแล้วไว้
โอ้ย ผักมันขึ้นเป็นยอดจังซี่ ยอดเจดีย์เลยพี่น้องจ๋านี่
<laughs> มันกินบ่ทัน
นี่ มันกินไม่ทันแล้วมันขึ้นเป็นยอดเจดีย์แบบนี้เลย อันนี้วันนี้อากาศกำลังดีเลยนะ
ค่ะ
ไม่ร้อนมากตอนนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือผักหัวหยอง
จ้า ยังอยู่
ยังอยู่อยู่พี่น้อง อุ้ย งามงามเนาะ ข่อยมา
หัวหยอง
อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะวิมนะ
กะหล่ำ สโบยโก
สโวยโค
สโวยโก
สโวยโค อันนี้พี่น้อง พี่ที่ว่าอันนี้เป็นแครอทเนาะ
จ้า เป็นแครอท
แล้วอันนั้นก็เป็น
อันนี้เป็นกรอสเซลยะวิว
เป็นหัวหัวมันบอกคุณพี่
เป็นหัวจ้ะนี่
เขาจะกินเป็นหัวใช่ไหม
เพิ่นสิเอาไปต้มจ้ะ
เซลเดอร์
กรอสเซล
ครอสเซลเดอร์ มันเป็นหัวหัว เขาไปกินยังไงอ่ะ
เขาเอาไปต้มแล้วก็ทำแซนด์วิช แล้วก็เอาไปกินกับมันฝรั่งอ่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นแบบผสมผสมเนาะ
ค่ะ
พี่น้องจะเบิ่ง มันเป็นจังซี่เด้อจ้า ผักฝรั่ง อันนี้ก็สลากระดาษใช่ไหม สลาอะไรนะ
บรูม ไอ้อะไรนะ บรอกโคลี
บรอกโคลี โอ้ย พี่น้อง บรอกโคลีมันเป็นหน่วย มา
ค่ะ
พามาอัปเดตเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า ผัก
บรอกโคลี
ผักเราสวยสวย
ค่ะ อันนี้เนี่ยก็ตัดออกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ สวยไหมเนี่ย
วิม บรอกโคลีอะไรเป็นแบบนี้
Hoe noemt dat?
Hoe noem บรอกโคลี ชื่อบรอกโคลีอะไรไม่รู้พี่น้องจ๋า
ชื่อมันงามเนาะ
เออ งามคักงามแน่พี่น้องจ๋า
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวข้อยสิถ่ายรูปก่อนเด้อ เพิ่นบอกว่าคันให้มัน ต้องให้มันน้ำแข็งจับจักคืนหนึ่งมันจะสิอร่อย เพิ่นว่าจั่งซี้ มันจะเป็นดอกเห็นไหมพี่น้อง มันจะเป็นสีทองๆ อยู่ตรงปลายมันนะ เห็นไหม
สวยเนาะ
สวยนะ มันดอกไม้เลยอะพี่น้อง
มันกับเจดีย์
เหมือนกับเจดีย์พี่น้อง
เนาะ ว่าบ่
เนาะพี่น้อง
เออ งาม
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้คุณพี่ทิพย์ก่อน คุณพี่พามาดูผักนี่คือผักอะไรคะ รู้จักหรือเปล่าคะ คุณพี่ก็บ่รู้แม่นบ่คะ
พี่ก็บ่รู้เลย
มันเป็นพันธุ์เดียวกันกับบรอกโคลีใช่ไหมแต่มันเป็นเหมือนเจดีย์
ค่ะ
มันสวยงามอร่าม
ค่ะ
พระรามเก้ามากเลย โอเคละ เราไปเก็บ
มีสอง
Yeah, yeah. ซีโค ไป เพื่อนมันมีสองอัน
ค่ะ
สองกอ เราไปเก็บผักสลัดให้นางงาม วิม อันไหนของยูอะ ผักสลัดยูไปเก็บไว้ตรงไหนแล้วล่ะ
ให้แกเก็บไหมเลย
ไหน โอเค เทค เทคสิ ให้นางงามเก็บผักพี่น้อง นางงามเก็บผัก
เอาอันนั้นมา เดี๋ยวทิพย์สิถือ คุณวิม
It's this one.
อ่ะ เทคค่ะ เทค <laughs> นั่น ได้แล้ว เย้ นางงามของเราก็ได้ผักสวยๆ โอเค คุณพี่ เดี๋ยวคุณพี่สิพามาเบิ่งแครอทพี่น้อง คุณ
จ้า
น้องๆ มาถามว่า มันเก็บจังใดเนาะ บักแครอทมันเป็นยังไงเนาะ มันจะพอเก็บได้หรือเปล่า มันจะโตหรือยังพี่น้องจ๋า เนี่ย นี่พี่น้อง
ได้ค่ะ ได้
ได้ เอาจักสองส้วมพี่น้องจ๋า นี่พามาเก็บเพิ่นนะ ไร่เพิ่นก็ยาวไปถึงนู้นนะ เห็นไหม เนี่ย มันจะดึงขึ้นมาแบบนี้เลยพี่น้องนี่ โอเคพอแล้วค่ะ
เราต้องเลือกเอาที่ว่ามันไอ้ลูก
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ย
คุณวิมเอาไปต้ม
พอแล้ว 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 มันหลาย <laughs> พอแล้ว พอแล้ว เนี่ย
เกก
นี่เห็นบ่พี่น้อง
พออยู่บ่
พอแล้วจ้ะ โอ้ย มันหลายอยู่ อยู่บ้านก็มีอยู่คุณพี่ขา
โอเคค่ะ
โอเค พี่น้องจ๋า นี่ก็พามาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
นี่เห็นบ่ เลิศอยู่ค่ะ พี่น้อง อันนี้คือต้นอะไรนะ ซูกินี่ใช่ไหม อะไรนะวิม ค่ะ คูเชต คูเชต พี่น้อง โอ้ย หน่วยใหญ่แฮง พี่น้องจ๋า นี่จะเบิ่ง มันคืองูเลยเนาะ มันเหมือนงูนะ แต่ว่าวันนี้ก็คงไม่เก็บนะพี่น้อง เพราะว่าค่อยมีผักเยอะมากนะ เนี่ยมันเยอะมากเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ ไม่เนี่ยกำลังเพิ่งออกมาก็มีพี่น้อง มันเป็นดอกก็มีพี่น้องจ๋า นี่ดูสิ เห็นไหม มันเป็นดอกเป็นอะไรพี่น้องจ๋านี่ ไม้เยอะเลย มาสวนพี่ทิพย์เรียกว่าคุ้มมาก อันนี้คืออหย่างคุณพี่ บัก
แพร
ลูกแพรใช่ไหม โอ้ย แล้วก็ปลูกใส่กระถาง แล้วปลูกใส่กระถางอยู่สิพี่น้องจ๋า
เราไปฝังดินแน่แล้วทางพุ่น
กระเทียมฝรั่งเนาะ พี่น้อง มันก็กลิ่นคล้ายกระเทียมอยู่นะ
ใช่ เธอไปตำใส่ ส้มตำอยู่
บ่
จ้า
พี่น้อง มันก็กินคล้ายๆกับกระเทียมแล้วนะเนี่ย ลูกแพร ต้นแพรอะไรเนี่ยน่ะ
จ้า นู่นแกปลูกอะ
เนาะ
แล้วเดี๋ยว
โอ้ นู่นแกปลูกลงพื้น ค่ะ อันนี้คงเป็นเบบี้มันอะเนาะ เป็นลูกมัน
ใช่ค่ะ
โอเค โอเค ไป เราไปกันต่อจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง อันนี้คือต้นอะไรนะ ซูกินี่ใช่ไหม อะไรนะเวียม
ค่ะ
ครูเชต ครูเชต พี่น้อง โอ้ย หน่วยใหญ่แฮงพี่น้องจ๋า นี่จะเบิ่ง มันคืองูเลยเนาะ มันเหมือนงูเนี่ย แต่ว่าวันนี้ก็คงไม่เก็บนะพี่น้อง เพราะว่าค่อยมีผักเยอะมากนะ เนี่ยมันเยอะมากเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ ไม่เนี่ยกำลังเพิ่งออกมาก็มีพี่น้อง มันเป็นดอกก็มีพี่น้องจ๋า นี่ดูสิ เห็นไหม มันเป็นดอกเป็นอะไรพี่น้องจ๋านี่ มาเยอะเลย มาสวนพี่ทิพย์เรียกว่าคุ้มมาก อันนี้คืออหย่างคุณพี่ บัก
แพร
ลูกแพรใช่ไหม โอ้ย แล้วก็ปลูกใส่กระถาง แล้วปลูกใส่กระถางอยู่สิพี่น้องจ๋า
เราไปฝังดินแน่แล้วทาง
กระเทียมฝรั่งเนาะ พี่น้อง มันก็กินคล้ายกระเทียมอยู่นะ
ใช่ เธอไปตำใส่ส้มตำอยู่
บ่
จ้า
พี่น้อง มันก็กินคล้ายๆกับกระเทียมแล้วนะเนี่ย ลูกแพร ต้นแพรอะไรเนี่ยน่ะ
จ้า นู่นแกปลูกอะ
เนาะ
แล้วเดี๋ยว
โอ้ นู่นแกปลูกลงพื้น ค่ะ อันนี้คงเป็นเบบี้มันอะเนาะ เป็นลูกมัน
ใช่ค่ะ
โอเค โอเค ไป เราไปกันต่อจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยคุณพี่ก็มาเก็บผักให้คุณ
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องจ๋า เตรียมผักให้เนาะ
เอานี่ออกนะคุณวิม
เพิ่นน่ะแกตาก
คุณวิมเลย
นะ เอาใส่ถุง เพิ่นเนี่ยเพิ่นตากไว้บักหลายพี่น้องนี่ มันบ่มีคนกินเด้อนี่นะ เห็นปะ เพิ่นตากบักหลาย บักหลาย พี่นะพี่น้อง มันตากไว้บักหลายเลย มันแบ่งเอาเด้อจ้า <laughs> มันอันหน้าร้อนไปจังซี่เลยพี่น้อง มันหลายกินบ่หมดบ่ทันพี่น้องจ๋า เนี่ยคุณพี่ก็มาเก็บผักให้คุณ
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องจ๋า เตรียมผักให้เนาะ
เอานี่ออกนะคุณวิม
เพิ่นน่ะแกตาก
คุณวิมเลย
นะ เอาใส่ถุง เพิ่นเนี่ยเพิ่นตากไว้บักหลายพี่น้องนี่ มันบ่มีคนกินเด้อนี่นะ เห็นปะ มันตากบักหลาย บักหลาย พี่นะพี่น้อง มันตากไว้บักหลายเลย มันแบ่งเอาเด้อจ้า <laughs> มันอันหน้าร้อนไปจังซี่เลยพี่น้อง มันหลายกินบ่หมดบ่ทันพี่น้องจ๋า ใส่โลด
เอาก่อน
<laughs> มันหลาย จะสิกินแนวใดหมด
เออ บักเขือ บักเขือมันแซ่บแฮง
สะออนเด้ คุณพี่เราก็จะเก็บให้ อ่ะ เอาจักหน่วยสองหน่วยคุณพี่จ๋า บ่ต้องเอาหลายเด้อ
อันหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
เอาหน่วยใหญ่ๆหน่วยน้อยก็แล้วแต่ ข่อยสิมาสับ สามหน่วยพอ สามหน่วยพอ
เอาอีกเนาะ
สามหน่วย
เอาอีกจ้ะ
พอแล้ว
นะ
โอเค
ตะเวของคุณวิม แล้วก็ของคุณน้อง
<laughs> โอเค เด้อ ผู้ใดอยากมาทั้งเก็บทั้งแถมทั้ง
ค่ะ
ไป เราไปกันเลยไป ทั้งเก็บทั้งแถมทั้งอะไรก็
อีกโอเค ยะ
ทั้งแถมทั้งเงินทั้งแจกทั้งแถมเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อเอาโลด ผู้ใดอยากมาเที่ยวสวนก็มาโลด บักอึก็มี
ค่ะ มีทุกอย่าง ตอนนี้ช่วงนี้ยังมีทุกอย่างอยู่ค่ะ
<laughs> มาโลด
ค่ะ
คุณพี่ คุณพี่ มื้อนี้คุณพี่สิพามาเบิ่งอีหยังทางใน
จ้า มาเบิ่งไอ้ห้องเก็บผักของพี่ทิพย์แล้วค่ะเนาะ
จ้า ไป เราไปดูข้างใน
อันนี้เป็นห้องเย็นนะคะ
โอ้ย คุณพี่
นี่ค่ะ
มันเย็นฉ่ำเลยนะ
ค่ะ
นี่มีบักถั่ว บักโน่น บักนี่ บักนั่น
ค่ะ มีมะระ
บักมะระ
ค่ะ มะระขี้นกก็มี
มะระขี้นกเก็บไว้
ค่ะ แล้วก็มีมะละกอด้วยนะคะ
มีมะละกอ ผู้ใดอยากได้เด้อ
มะละกอเพื่อนนำมาฝากขาย
ฝากขายเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีข้าวโพด
มีข้าวโพดพี่น้องจ้านี่
จ้า
ครับ ขายได้ข้าวโพดคุณพี่
ข้าวโพดฝัก ตอนนี้สามฝักบาทค่ะ
สามฝัก
นี่ถั่วฝักยาวก็มีนะคะ
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว โอ้ย เก็บไว้คักแน่
ค่ะ เอาไว้ถั่วฝักยาว
เนี่ย นี่ก็คือนางงามนะคะ
อันนี้ ค่ะ มีมะเขือนะคะ
พี่น้อง บักเขือ
ค่ะ
อันนี้มันไม่มีแค่นี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ มีอีกค่ะ ไม่มี มีอีก ยังเก็บไม่หมดอีกนะคะ
จัดไปค่ะ
เห็นไหมคะ เต็มเลย
จัดรอคุณแม่คุณพ่อมารับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มานอนรอ ก็มันก็ดีนะ
ป้าน้าอามานะคะ เนี่ย เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แล้วทำไมมันถึงได้เย็นขนาดนี้ห้องนี้
ห้องนี้เย็น
ห้องเย็นฉ่ำเลยนะฮะ
ห้องเย็นค่ะ
ไว้สำหรับเก็บผักพี่น้อง ข้าวโพดนี่พี่น้อง ข้าวโพดข้าวโพดหวานเนาะ
ค่ะ ข้าวโพดหวานค่ะ หวาน
ข้าวโพดหวานเนาะพี่น้อง
คุณบีมเอาก็เอาข้าวโพดไปกินด้วยนะคุณบีมนะ
แล้วก็มีมันฝรั่งด้วยนะคะ เอาจักสองหน่วย เอาจักสองฝัก
เอาไปยังสองหน่วย
พอ
สองหน่วย
พอ พอ
มันแซ่บได้ กินแล้วสิติดใจเพื่อจะได้มาหาพี่ทิพย์
เอามา เอาไปลองเบิ่ง เอาไปลองเบิ่ง
โอ้ย หวานนะคะ อร่อยนะคะ
เอาสอง โอ้ย
เอาไปคุณ
เอา โอเค ตามอกตามใจค่ะ เอา ไปเรา
เอาอะไรอีก
หนาว หนาวค่ะ หนาว บ่ บ่ บ่เอา พอแล้ว
มะเขือ
บ่พอแล้ว
ได้แล้ว
ได้ พี่น้อง นี่ก็คือข้างในที่เราจะพามาดูเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็น
นี่ก็คือ
ข้างในลูกสาวทำงานเขามาเรียงผักให้
เขาเลี้ยง ลูกสาวเป็นคนมาเฮ็ดซอยเนาะ
ค่ะ เรียง นี่ กองอยู่นี่นะคะ
จะเลี้ยงกองไว้สำหรับเก็บใส่แล้วก็
สำหรับเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
นะ แล้วเราจะไปดูอะไรข้างในกัน ทาดา
อันนี้เป็นตู้สตรอเบอรี่นะคะ เป็น
ตู้สตรอเบอรี่ อ๋อ เขาทำเป็นตู้แยกใช่ไหม ทั้งผักทั้งสตรอเบอรี่
เพราะว่าผักมันจะไม่ต้องการหนาวมาก
อ๋อ อุ้ย
นี่อันนี้จะหนาวมากเพราะว่าเป็นสตรอเบอรี่
เย็นฉ่ำเลยพี่น้องจ๋า ตายแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย
นี่ค่ะ
เจ้าเก็บเองใช่ไหม
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ สวยๆเลยพี่น้องจ๋า นี่
และอันนี้ลูกน้อยนะคะ ลูกน้อยอันนี้ค่ะ
โอเค โอเค เยอะมากเลยนะ เต็มไปหมดเลยพี่น้องจ๋า
อันนี้ของฝากคุณบิมนะคะ
ฝากอีกแล้ว โอเค ไป ไม่ต้องเอาเยอะดอกคุณพี่ขา ไป
เอาไปไว้ฝาก ตอนช่วงนี้มันอากาศร้อนเนาะ เอาไปฝากเลย เอาไปขาย
เนี่ยพี่น้อง ในของฝาก
ของฝากนะคะ
ไป เราออกไปกันเถอะ มันเย็นมาก
นะคะ
อ่ะ วิม
อันนี้ของคุณ
วิม เทค
ยะ ไอศกรีม
Merci ไป เราออกไปกันเถอะ มันหนาวมากเลยพี่น้องคะ หนาว น้องจ๋ามา
จ้ะ
นี่นะพี่น้อง อันนี้คุณพี่ให้เป็นสินน้ำใจเนาะพี่น้อง
ค่ะ เป็นสินน้ำใจค่ะ
สำหรับใครมาก็
ค่ะ
อย่าลืมมาซื้อผักแกก็แล้วกัน
ค่ะ
ตอนนี้ต้องรีบมาซื้อ ต้องรีบมาช่วยกันกินนะพี่น้องจ๋ามันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ เยอะมาก มันเยอะ ช่วงนี้แล้วก็ โอเค อร่อยมากด้วย
โอเค ขอบคุณนะคะคุณพี่ขา
ค่ะ
จ้า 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 จ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ของฝาก มายามใดก็ได้เต็มรถยามนั้น ปวดหัวแฮง
อันนี้ยังบ่
สงสัยต้องไม่มาบ่อยๆแล้วล่ะ โอ้
<laughs>
เนี่ยพี่น้อง เต็ม
เนย เนยอีสาน
โอเค เป็นจั่งใดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ที่พามาเก็บนี่เห็นบ่ ได้มะระ ได้แครอท ได้หัวหอมใหญ่ ได้ผักสลัดของนางงามพี่น้องจ๋าแล้วก็ได้บักถั่ว
ค่ะ
ได้ในคุนี่ก็มีหลายหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ๋า เอามาฝากเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
หวังว่าก็คงจะมื้อนี้ข้อยก็สิเฮ็ดผัดผักรวมมิตรให้นางงามกินซุอย่างซุแนวพี่น้องจ๋า
ไปต้มจืด
ก็ต้องต้มจืดเนาะ คุณพี่เนาะ อันนี้ก็ไปต้ม เอาไปทำอะไรให้เขา ส่วนมากเขาจะทำกับอาหารฝรั่งพวกเนี้ยเนาะ พี่น้องจ๋า
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณพี่ทิพย์มากๆนะคะเด้อ สำหรับวันนี้ที่อุปถัมภ์นะ <laughs> จ๊ะเนาะ แล้วก็ยังไงก็ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าข้อยจะพาไปเก็บพริกพี่น้องจ๋า เพราะว่าพริกมันเยอะมาก
ค่ะ
เยอะมาก มีจักพันธุ์
เยอะมากๆ พี่ขา เลยค่ะ มีสามสายพันธุ์นะคะ
สามสายพันธุ์
มีซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต
แล้วก็มี แล้วก็พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวน
แล้วก็พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
แล้วก็พริก <laughs> มีสี่สายพันธุ์ แล้วก็พริกต้นสน
พริกต้นสน
ค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะเป็นอีก 2-3 วันหรืออาทิตย์หน้าหรือยังไงก็ตามแต่ เดี๋ยวข้อยจะพามาเก็บ ตอนนี้มันยังไม่แดงเยอะใช่ไหมคุณพี่คะ
ยังไม่แดงเยอะค่ะ
ยังไม่แดงเยอะ เดี๋ยวมันแดงเยอะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะจ๊ะเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอลากันไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง คันมักคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม คันบ่มักก็กดบ่ไลค์จ้า เขียนคอมเมนต์ที่ช่องด้านล่างนะจ๊ะเด้อ มักบ่มัก
ค่ะ
อยากสิพาไปเบิ่งไส และไม่ก็ถ้าอยากติดต่อคุณพี่ทิพย์ก็กดดูที่ข้างล่าง ข้อยจะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อะไรคะคุณพี่ขา อยากซื้อผัก
0486802650 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณพี่หลายๆ อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณเช่นกัน
แล้วขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปเฮา